วันนี้นะคะ อันจะทำตัวซกมกใส่พี่ตั้มคนดีคนเดิมของน้องๆอีกแล้วนะคะ
อ้าวล้วงเข้ามาทำไมล่ะอานมันมีกล้องหรือเปล่ามันกำเราตรงกระตุก
โอ๊ย
อะไรวะ
คันตูดอะ
โอ้ยแก้ไปเลย โชว์ไปเลย
อ่ะมาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะเพื่อนตอนนี้อยู่ในช่องอันไงจะใครล่ะ Channel นั่นเองนะคะอ่ะมาเปิดคลิปคนเดียวและทำนิสัยอย่างเงี้ยโอ้ย คันว่ะ วันนี้นะคะ อันจะทำตัวซกมกใส่พี่ตั้มคนดีคนเดิมของน้องๆอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้จะไปซื้อของเข้าบ้านกัน แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะจะไปกินข้าวกันด้วย เราก็จะแกล้งทำตัวแบบ โอ้ยไม่ไหว ดูซิว่าพี่ตั้มของน้องนะคะ จะรู้สึกยังไง ถ้าอันทำตัวแบบอย่างเงี้ยทำตัวแบบว่าโหไม่ไหวเลยแค่แล้วถ้าคนแบบเดินผ่านไปผ่านมาแล้วแบบรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือแบบสกปรกปะวะเดี๋ยวคันตรงนั้นคันตรงนี้หลักๆอาจจะคันตูด เพราะแบบว่ามันจะแบบดูซกมกสกปรกมากเลยนะคะ ไปดู reaction พี่ตั้มกันดีกว่าว่าเขาจะรู้สึกยังไงถ้าแฟนตัวเองอะทำตัวซกมก จะเป็นยังไง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อนแน่ ไม่ค่อยลืมหรอกคำตอบ
อืม
ยืด
วินเนอร์ทำลายยืดจังอะ
มันยืดไปหน่อยถ้าฝากได้ปะ
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
ผมลายมันยืดฝากเปิดอะไรละอัน
ก็ ไม่ถ้าขี้เกียจห่อทิชชู่แล้วมันชอบเป็นไอ้นี่เป็นคราบ
โอ้แต่กระเป๋ามันก็เปิดอะสิเอ้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้โหคุณจะช่วยมันเอาวินเนอร์ไปยัดนมอะไรอัน
ไม่มันเปียกไป
ไม่เอามันซกมกอย่าทำตัวซกมก ยัดอะไร
มันเป็นคราบทิชชู
อือ่ แล้วมาฝากกระเป๋าคนอื่นทำไมอ่ะ
ฝาก ก็ไม่มีกระเป๋าไงฝากไว้กินข้าว
ส้มตำอะไรอ่ะ เฮ้ยแล้วเลียช้อนแล้วไปใส่ทำไมไม่ใช่ช้อนกลางอ่ะ เอ้าโอ้โหมันจะหกหมดเลยอันทำอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย มันร้อนอะเป่าไง
ก็เป่าเบาๆสิถ้าช้อนกลางก็มีได้เลียช้อนมาใส่ทำไมไม่ใช้ช้อนกลางอ่ะ แล้วช้อนกลางก็มีทำไมไม่ใช้ช้อนกลางอ่ะ
กินกันสองคนต้องใช้ช้อนกลางอีกเหรอ โอ้โอ้แกรังเกียจเขาไง
ช้อนกลางก็มี ไม่ช้อนกลางมันก็มีทำไมไม่ใช้ช้อนกลาง
โอ้ หืม
แล้วตักอะไรใส่จงใส่จานมันเยอะแยะจังอ่ะ
โอ้ย แม่งร้อนแต่แบบมันสดชื่นนะแล้วทำไมมองทางนั้นนะ
ตะกะดังนะทำไมดูใส่จานเยอะทำไมซดลงซดน้ำเสียงดังขนาดนั้นนะคนจีนเนี่ย เอาอันนี้ปิดปากอีกเอา
พูดอยู่ได้ พูดนักหนากินก็กินแค่สองคนพูดมากมายคนเยอะแบบนั้นเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขากินยังไง
เคี้ยวเคี้ยวปิดปากด้วยไม่ต้องพูดมากเวลากินข้าวเขาให้ใครเขาให้พูด โอ้แล้วปงเป่ามันหกหมดเลยเนี่ย ปงโต๊ะเนี่ย
หกใส่ใครอ่ะ
มันหกใส่โต๊ะเนี่ย
แล้วเสียงดังพูดทำไมพูดให้มันแบบกระซิบกระซาบพูดทำไมอ่ะ อุ้ย อุ้ย
เอาไปน้องมาแล้วค่ะ
อุ้ยเหงื่อออก
น้องคะ ไอ้คอหมูย่างที่เอากลับบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
มาเช็ดอะไรมาเช็ดมือเขาอีก
น้ำตกคอหมูย่างแยกนะคะ
มันเหงื่อออกอะไรมันเผ็ดใช่ไหม
เอ้า
อะไร
หมดคำพูด
ติดคอ
เฮ้ยน้ำค่ะน้ำกันฝั่งนู้นอันเป็นอะไรเนี่ยทำไมวันนี้แกมุมมาจังวะ
ไม่อยากคุณก็เลยอะ
อัน น้ำเอาก็อยู่ฝั่งนู้นไง
โอ้ ติดคอ
เฮ้ยแล้วคนกินข้าวอยู่เข้ามาแข่งตอนกินข้าวเสร็จนู่น
จะกินข้าวต่อมันติดฟันแล้วมันกินไม่อร่อย
ทำไมวันนี้มุมมามจังวะ
ก็แกไม่ได้พาข้าไปกินข้าวเมื่อเช้าไง
เคี้ยวเบาๆดิ เคี้ยวปิดปากด้วย
อืม อืมอืม น้ำจากเขาอร่อยนะเนี่ยมันต้องเขาไม่ได้คนอ่ะมันเปรี้ยว
เฮ้ย
เอ้ยมันไหลไม่ไหวว่ะ เขาเก็บไว้งี้นะ ไม่ค่อยจะไหล
บางทีกูก็คิดว่ามึงกวนตีนกูเนี่ย <laughs> ทำอะไร
ก็มันน้ำมูกไหลอะคนเราน้ำมูกไหลมันก็ต้องเอาอย่างเงี้ย อย่างเวลาแกไม่สบายอะแล้วแกกินเผ็ดอะน้ำมูกแกไหลใช่ปะ มันไหลตลอดเวลาเราก็ต้องยัดเข้าไปอย่างเงี้ยนี่ เอาอะไร เออ กลัวคันตูดอ่ะ
ฮะ
คันตูด
ทำไมอ่ะ แล้วเกาทำไมอย่างนี้ อ้าวล้วงเข้ามาทำไมอ่ะมันมีกรงมีกล้องหรือเปล่าเกาเราตรงกระตูด
โอ้ย
อะไรวะ
คันตูดอ่ะ
โอ้ยแก้ไปเลย
ไม่ได้
โชว์ไปเลย
โอ้ย
ทุเรศจัง เกาตูดแล้วก็มากินส้มโชว์อีกโอ้ยขี้มือขี้ไม้
เป็นอะไรอ่ะ
ไอ้ไปไอ้นั่นอีกอะไรอ่ะโควิดอีกรู้ตายอะกู
โอ้ยคันอ่ะยายเกาปะ โอ้ไม่เต็มใจเลย
กินขี้มือไปด้วยขี้ตูดไปด้วย
อ่ะเป็นอะไรแล้วไม่เคยเกาตูดเหรอ
เกาแต่มันต้องล้างมือก่อน
อร่อยที่ตูดอ่ะ
ตูดแกไม่ได้แต่ตูดยายยายกินเองได้
เอ้า
เอา
สงสัยลืมล้างตูดแน่เลย
พยาธิกินแล้ว
เนี่ย
เจ๊กจะมาขอแล้วนั่นแหละ
เกาอย่างเงี้ย ไอ้ตั้มเป็นเจ๊กเหรอ
เขาบอกเจ๊กขันตูดเจ๊กจะมาขอ
ขันตูดปุ๊บเจ๊กจะมาขอเลย
คนโบราณเจ๊กจะมาขอ คือเขาจะบอกว่ามีผัวน่ะ
อ้าวตายแล้ว ทุกวันนี้ยังไม่มีผัวเลย ทำอะไรกินนะ
นะ
กินนะ
โอ๊ย
มาทำอะไรเนี่ยปิ้ง
แกมาทำอะไรข้าเล่นกับมันอยู่แกมาทำอะไร ปิ้งวันนี้มันต้องมาอย่าให้มันกิน
โอ๊ย
อะไร
คันตูดเนี่ย
อะไร
คันตูดโอ๊ย
มันเป็นเชื้อราร่มผ้าปะเดี๋ยวมันคันทั้งวันเลยเนี่ยตั้งแต่วันเนี้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
คันอ่ะเอาให้หน่อย
มันเป็นเชื้อราร่มผ้าไหม
แบบ
โหแล้วก็เกาตูดมาแล้วเนี่ย ไม่แกซกมกจังวะ สรุปมันคันอะไรแน่
คันทั้งโมะคันทั้งตูดเลย
โอ้ อันเอ้ย โอ้ซกมกจังวะมีควักมาดมดิ
อยู่เลย
นี่
ข้าว่ามันมีกลิ่นอ่ะ
นี่
เป็นเชื้อราปะวะ
เออ สีหน้าไหม
ดมดิ
อันน่าเกลียด
เอา
คนกินนี่มีขนมอยู่ แกเนี่ยถ้าใครรู้นะแกเป็นอย่างนี้นะถ้าคนอื่นข้างนอกเห็นว่าแกนิสัยอย่างนี้นะเป็นผู้หญิงแล้วซกมกจริงนะกูหมดภาพเราภาพลักษณ์ยูทูบเบอร์แล้วไม่ต้องอันนี้แล้ว เฮ้ยพูดอยู่เนี่ยมือไปมือมึงไปล้วงแล้วมือมึงก็ไปแคะเข้าปากแล้วมือมึงก็มาเกาแล้วมึงก็หยิบของกิน
ทำไมอ่ะอยู่ในร่างกายเรากินแล้วก็ขี้
อันแล้วก็จะมาหยิบขนมกินเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ไม่เอาละไปแล้ว
เอ้า อะไรวะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
นะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เสร็จแล้ว อาบน้ำได้ไหม
ขี้เกียจ
เอ้า ต้องใส่ชุดนอนทำไม
ไม่อาบได้ไหมเอ้าก็ข้าวขี้เกียจอาบน้ำอ่ะ ตัว
อะไร
คันไม่เลิกว่ะ
ก็บอกให้ไปอาบน้ำทำไมไม่อาบน้ำอ่ะ
ก็ข้าคันน่ะ ข้าไม่อยากอาบน้ำแต่ข้าล้างแล้ว
ตัวคันตัวต้องไปอาบน้ำ
เอ๊ะก็มันคันเนี่ย
เป็นขี้กากปะวะขี้เกลื่อนปะมันเป็นอะไรทั้งวันเลยวันนี้ซกมกก็ทั้งวันเลยแต่กินข้าวตั้งแต่อะไรเนี่ยแล้วเนี่ยมาป้ายทำไมเนี่ย
แบ่งปันไง
มันมีอะไรเล่นเนี่ยไม่ได้ขี้มูกเลยฮะซกมกจังวะ
เนี่ย
ดูอะไรอ่ะ
มันเป็นแผลไหมมันคันไหม
ขี้กากหรือมั้งขี้เกลื่อนหรือมั้ง
ตัว
อะไร
ข้าคันตูดอะ
ก็มาบอกให้อาบน้
ข้าล้างตูดแล้วเนี่ยเกา
ำมันใช่เรื่องที่ต้องมาเกาให้ไหมเนี่ย
ให้หน่อยสิฮู้
คนก็ทำงานอยู่เนี่ยเกาข้างนอกก็พอแล้วไม่ต้องล้วงเข้าไปหรอก
ทำไมอ่ะ
แค่นี้ก็พอแล้วจะล้วงเข้าไปเดี๋ยวเผื่อมันขี้ติดตูดเลย
ดมด้วยว่ามันแบบมันมีขี้นี่ โอ้ยมันดีมากเกาแรงแรงเดี๋ยวข้ากินยาแล้วดีปะ
ไม่หายหรอกกินยาเข้าไปมันขี้กากไม่หายหรอก ว้าว
เพื่
แน่
อนๆอย่า
แน่ ดูทำดิ
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอันไงจะใครล่ะด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่ารู้ไหมหรอก็กึ่งรู้แต่ว่าเอาจริงอันไม่ได้คนโซโมอย่างที่ตั้มมันพูดขนาดนั้นนะอย่าไปเชื่อมันนะอันพูดเลยว่าอย่าไปเชื่อมันนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากให้อันแกล้งอะไรตั้มอีกนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยนะว่าแกล้งอะไรกันดีสัญญาว่าจะทำให้นะคะโอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดใกล้ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆกดให้ด้วยนะ